สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ เป็นพิมพ์ที่ 45 นะครับ ตามวงการที่เขาเรียกกันนะครับ วันนี้ก็จะมาดูเนื้อของดินนะครับ ดินดำกับดินแดงเนี่ย ส่วนมากดินดำนี่นะครับ จะผสมของแร่เหล็กไหลเข้าไปด้วยนะครับ จะสร้างในประมาณ 300-400 ปีสมัยก่อนนะครับ เขาจะเอาเหนียวไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าตอนยุคนั้นเขายังมีการสู้รบกันอยู่นะครับ ต้องใช้เหนียวไว้ก่อนนะครับ เนื้อดินดำนะครับ จะมีส่วนผสมของแร่เหล็กไหลอยู่นะครับ เป็นจุดสีดำๆนะครับ เห็นไหมครับ มาดูจุดตำหนิกันบ้างนะครับ ว่าอยู่ส่วนไหนกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ เห็นสองขีดตรงนี้ไหมครับ ที่นิ้วผมกดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงช่วงของหมวกนะครับ หมวกตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ สองจุด ส่วนมากนะครับ ประกบแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ประกบแม่พิมพ์นะครับ บางส่วนนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ยังจะมีความคมอยู่นะครับ นี่ในการประกบแม่พิมพ์แบบนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ วันนี้ก็สภาพก็ได้มาประมาณนี้แหละครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะพระก็ค่อนข้างที่จะผ่านกาลเวลามานานนะครับ ก็ถือว่าองค์นี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ เห็นการประกบแม่พิมพ์ไหมครับ ที่ผมพูดไปในครั้งก่อนๆนะครับ ประกบแม่พิมพ์จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีการแต่ง ถ้าแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าแต่งแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่แต่งเนี่ยก็จุดนี้คือจุดชี้ได้นะครับ ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ ประกบแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ การันตีได้เลยนะครับว่า 100% นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ